เดี๋ยวพูดมนสิใต้ยอดโควิดต่อ,อตยันไก่ก็ยันใต้ยอ,ยอนผูผูเขาหอมอหักบริเเป็นเวียนผลยผูู้บริเเขาผีเป็นเวียนภูว่าผูอันนั้นสบายหันเขาหองอต้อานี้หักเป็นเวียน,นก่อนเลเนาะกสบายดีตาคมจะซีทุกคนนาอม่ได้มาหยาบคอยุ่ยอมอเอิอมาแต่บาทน,น่าเข่าโรงพยาบาล กับเอกนะแม่ซื้อมันก็นิ่งนั่นเนอันนข้าวเก่าน้าวาัวบอย สวดีและสวัสด,ดีพี่น้องปองป้ายและ FC เวิดุกทุกคนเนาะม,มื้อนี้ก็มาพบกับน้องรัดซายกินอีกเช่นเคยทานชมมาในยามแรกเนาะมื้อนี้ก็บ,บ่มีหยังหลายดอกเนาะทานชมเฮาก็อันนั้นสิออกไปห้มอเนาะเี่ยอายองแม่น้องดัดสบายเนะาะเฮาก็สิปหั่น มากวดว่าสิอันนี้เนาะก็พอดีว่าได้นอนพักกันแหละทะี่ว่าจะขึ้นกับโมโหนอนว่าท่านในเปเบิงกับว่าท่านหูคอม้วนจริงเคลาน้อจะสิจูเทือ,อนนิดจะสิดังไฟหนึ่งเขานี่ฮะเพราะว่าจะจูเทือ,อนนี่นี่อเอฟเอฟกต์โอ้เอฟเอฟกต์เนาะ นะเฮาก็สิอันนี้เนาะพาแม่ไปเนาะคนอีหล่าอีแม่หันห่นถูกข่าวว่าอายเขาหมอหันเป็นลมเป็นวิทในทางนี้เนาะ, <s> ะ,ะเนนะ <S <s ะมืนน่อยนองรัดก็คันก็เคียดเนาะมเอานเนาะจักสิไปเบิงทางดดีนะแล้วก็เขาจว่าให้โทมา่าเอาถวยอวงไปแน่พอได้ใเขาตเขาไปอยากกินเนาะ ออกจากเสรเดินทางออกไปได้นั่นแม่ทายนะหวานจะได้กาฝากกดได้กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องลาซาเมเดอร์ไปเนาะทำไหมปัดปากอัดปากอัดปากออกก่อนฟังว่าอัดปากออกก่อนเป็นดินเป็นดินเป็นดินทารุสเดิมเด้อเพราะมันสิตายหยอดโควิดต่อหยันไปก่อนหยันตายหยอด ผู้ผู้บนเขาห้องมอหักบริเวเป็นเวียนเลยผู้ผู้บริบนเขาผีเป็นเวียนผู้ว่าผู้อันนั้นบสบายหันเขาหองมอตั้งางนี่หักเป็นเวียนก่อนเลยเนาะไปไหนล่ะไปเก็บอ่าเก็บอะไรถ้วยวางนม่อายจ้ะโอ้ยทวงวิ่งกระุ้มยับโาเกยเนาะคุ่นหน่อยจอยลูกได้เลยนี่ ไปไปไไปย่างย่าตอนนี้นอนทกนตอนนี้เาก็มัหอนะัวงเป็นทีปบเดานี่ไหนอกเได้อีสังแนค่ะได้ยงได้เกาได้อาย่สหนอกนอเากเอือยอีกอีกอนเนาะเอือยเป็นจะไปอาบน้นี่เพื่อ

จะน่าทานุมอ่ะี่าเด็กเดกก่อนไปหอมอขกก่อนเป็นแน่งเกี่ยวกับดิน่ะคิดโล่เป็นอนไรเป็นแไรแบบินโล่อ่านเสียไแต่กายังอ่ารเสียด้วยงทิาเสี คือเบือว่าจะเขาหงามเนยัแบนมก่เขากระดคือเคยรัเอืมโอมามากวดที่เนี่ยยังก็ได้บอกว่าเของงามยุกมหัเด่นี่ค่วออนคำสาบสุดเลยเป็นเขาเน้่ยอไปเลี่ยงงูมาเดี้ย อ๋อโอเอ้โหหม่เจ๊หรอคะไมงแตาำส่วนท่านผูายให้น้าตะไปคน้อตแล้วเนมาอ่านอ่ Đại xuống này một tí xuống Đi ăn ơi ơi Ôi, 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 đi đi. <cười> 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 <Nằm dầm. cười> ôi ơi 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 đi ơi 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 ุณยิงใหได้ก็าวยูมอทันดีต่อมยากเป็นยี่นะมาเลยมาทายมาอกเลยทาเดกกันอยู่ม้อมอเลยน้องันสุส่วนเวทเหยีย่อนนี่นี่ทุกคนตอนี้เขากำลังกอนทุงมออยเนาะเห็นยังกันนี่ นะไปยังอ่นะแต่สิป้าณนีหน่อยอยู่มองกูมาเหมือนอนะันก็เอกเ,เต็นขอซุปเพลเนี่ยวอีกินะ <c oughs> เบียร์รู้ได้นีขอไปไหนได้ตอนนี้ก็ลงเนาะลงค่ะ จะเป็นขืนง่ามหัว <laughs> เดินแบบย่หม,มอไอ้เก,กยอสบัยดีสบัยดีตาุ้มจะเอีทุกคนเนาะไหน้มาหยาบคอยุอยอย่มมอคอมาจับบาทนักเก่าโรงพยาบาล,อ,อ,บาลอาการเหนกนักแม่ขับรไดเยินจนว่ากสอบ ได้ยินข่าวทางนี่เขาหมอมาได้ยินข่าวทางอ่ะโอ้ยข่าวประจาสอบเลยเัก่าก็บอกว่าอาการพื่อนซีสูต้องฝันหนีนอกกับห่วงเพื่นเพื่อจะได้ได้อาการ วางเงยแหละักขวัญซักยายคอยวางเงยนี่จะว่าเมืองคนคนมากกว่าการบทตรเทนบุเทนกันว่า็นได้อันนี้น่าได้กรรมโอ้ยขออานากับบได้ว่าอันนี้น่เอฟซีคนได้ใจบุญสืบ่านกั อยากซอยอันนะ<ห>านองได้อยากซอยแม่ไก่<ๆ>ซอยข้าวหานข้าวยายพ่อกะขอบใจได้ได้ขอบใจไว้วงหนาเนะเพว,พว่า<ๆ>ตอนนี้นี่แม่ไก่หันจนบาฉิบไมีสื่อประทูก,กินแล้วโควิดมาเนี่ยสอบกด้ได้<ๆ>ดเดืองยานเตียงดูป่าใหญ่กับป้านัน ช่วงนี้โควิดระบาดช่วงโควิดระบาดไปไซกับบัวไรบัวบาตเต่สิวาา่าขายยาเดอ้อแต่ค่าแต่ปลาทูนี่ยังสิบัมีกินเลยนี่ผู้ใดไกับบัวไรเลยนี่บัวไรเจดีดจกับโอนมาทางนี้แน่ <c oughs> <c oughs> ทางนี้สีกินแก๊บได้สีกินแก๊บแล้วทางน้องกาแกะมย์ไก่สีกินแก๊บแล้วเดิมสิบัโอเคนะ,ะในสอง <c oughs> ในสองวันมานี่โอ้นนัก ไปไปการกับบรายได้เดิมไปไปการไปใส่มาใส่กับบรายใส่มาใส่บรายได้คนปิดเมืองไงปินเมืองปาเษคืออยู่บ้านเฮาก็ยังสิพอว่าอันเฮาไปหาอันน้อหม่หาก็พาปลากินได้อยู่เมืองปากเสเฮาจะสิไปหาอยู่ไสมีแต่ตลาดพุ่นแล้วมีตลาดตลาดเอาเงินไว้ได้ได้บัดนี้เนาะเริ่มเริ่มสบมนูได้ เดิมสีเรียองหนุ่มใใหญ่ใหญ่มากสานีสีเรียงต่อไปใบใหญ่เลยใช่ในกระติ๊ดหัวกันอยู่ถือกระถือกะนอกทำซุปนอกขั้นคุ้งใจดีกะมาทางนี้แน่เนาะทางนี้ก็ซีบะมี่ี้ยเนี่ยลูกกะสละลายอีกิ้นค่ะ สิบกรดเอาบริษัทจิเอาชิ้นขาเามประมะลไดกระามทานกจะต้องเลียงตามกงเขาด้วจ้ะดูการจิบบะอายุสองให้แม่ซาสองี่แจ้งเงินได้ด่านเลยจ้ะจบกระดาสกุงได้กนมี่อีนอะมี่พันถามมาว่าชิ้นขาหันมันนิ่งอ่งแหนมันดีอันที้นจิาใส่ดีแล้วเพื่อก็อยากใส่กระต้อื่นกระเสกเดีวเขาไปยูเขาไปบริษัทเดีวกะเสก ได้เบอร์ทิ้งขาไปมันมีสไลด์แน่มันมดีสำหรับสไลด์เด็กกัจจังจิบ,บอกผู้ใดอยากไลายน้องมีอาการแน้วไดกัจจังคอยติดต่อมาถือบาซอยเดียดกันแน่ส่วนนี้ส่วนโคบีดแบ่งกันะนะฮะแบ่งเนี่ยอ, <c oughs> อะไรเอกเหนอในชิ้นวันจัะนไรเสร็จน่ะ อบานมอนงอืมอน้าามนี่ก็สิอันนี้ก่อนนะแบบนั้ตัวสีแดงจะบ่ อืมได้แล้วออไปมาจับือมันก็นิ่งแล้วน้ออันนกขาวเก่าเนาะ้มจับดอัวน่ามันวน่ดัาาแล้วบ่เนาวป็นเนาเเานาเป็าเาเฮา็นนปาน ไปินเนอวตอนนี้กลังชมนะสุด่อดนีมก็อนี่หนสุดแบบมันสีบโต๊ก ใส่ไเคลื่อเบาเสบายโตแต่ค <Arizona> oh, nice ุงต่เบานีวเป็นไลุงลุงลุงานล้นะออกจากต๊ะโตหนแค่หนถองัมจปสแต่ก็เดเกในแต่ก็สิไดรกลับแต่เนอทานผู้สมเนะ ข้่ากับสิบวันเลยแล้วเราสโจยเลยปิจิบเนี่ยค่นี่มนจะให่ตับตาคนไหนคนแท่แล้วก็ไั่แหญ่นะ่าส่วนน้งเราได้ก็พ่ใจดีค่ะโอนวันนี้ได้แคน้อยพกอะไรค่าหาำค่าไฟค่าประตูอายยางว่ากันนอขอกันกินน้ำบปไลบายบาย